สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันวิธีการนะครับ อัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ อาจจะเตรียมพร้อมนะครับในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสามนะ ซึ่งก็หลายท่านเนี่ยติดตามข้อมูลอย่างต่อเนื่องนะครับ ว่าจะมีการลงทะเบียน หรือในเรื่องของการกดยืนยันรับสิทธิ์นะสำหรับกลุ่มเก่าเนี่ยวันที่ สิบสี่ มิถุนายนครับ เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยววันนี้ว่าด้วยของวิธีการแบ่งปันครับ ในเรื่องของการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุด เพื่อรองรับในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟสสามสิทธิ์ สามพัน บาทนะครับ วิธีการครับที่เราจะดำเนินการเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยนะครับล่าสุดเนาะเริ่มตั้งแต่นะครับเวอร์ชัน สิบจุดสี่สองจุดศูนย์ นะครับมาเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดศูนย์จุดเก้า แล้วก็เปลี่ยนมาล่าสุดณวันนี้เนี่ยนะครับก็คือวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับหน้าตาเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากนัก ยังไม่ได้มีปุ่มอะไรเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ติดตามข้อมูลกันนะครับดูว่าเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมไปหรือไม่อย่างไร เพื่อจะให้มีเมนูหรือการแจ้งเตือนนะนะครับการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราดูนะอาจจะมีอยู่ตรงหน้านะครับเขาเรียกว่าแบนเนอร์ตรงนี้อาจจะขึ้นมาให้ท่านเนี่ยนะครับได้ทำการกดสมัครเพื่อนะครับทำการลงทะเบียนถูกไหมนี่คือกลุ่มใหม่ ส่วนกลุ่มเก่านะครับที่จะต้องดำเนินการกดยืนยันรับสิทธิ์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวลองดูฮะว่ามันจะขึ้นมารูปแบบไหนอย่างไรนะครับผมนะก็เดี๋ยวติดตามข้อมูลให้อย่างใกล้ชิดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัปเดตกันนะครับว่ามีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรนะครับ ในส่วนของการเข้าไปอัปเดตเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบนะฮะ iOS นะครับหรือ Android นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว Huawei เนี่ยนะครับวิธีการเข้าก็แนะนำให้ท่านเข้าไปในส่วนของ App Store นะครับหรือ Play Store นะหรือ App Gallery นะก็ขึ้นอยู่กับว่าระบบของท่านนะครับเป็นอย่างไร เมื่อท่านเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องพิมพ์คำว่าเป๋าตังนะพอพิมพ์คำว่าเป๋าตังแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเด้งมาสู่กระบวนการที่ให้ท่านอะไรครับทำการอัปเดตข้อมูลนะเมื่อท่านอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาปรากฏให้ท่านเนี่ยนะครับทำการเปิดขึ้นมาเวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นเวอร์ชัน สิบเอ็ดจุดหนึ่งจุดศูนย์ อย่างที่แจ้งไปแล้วท่านก็กดคำว่าถัดไปพอท่านกดถัดไปแล้วเนี่ยก็ใส่รหัสเดิมที่ท่านเคยใส่นะแล้วก็จะมาปรากฏหน้านี้เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าใกล้ๆ สิบสี่ จะมีการอัปเดตกันอีกเพิ่มเติมหรือไม่ในส่วนของหน้า G-Wallet ของเราเนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้มีปรากฏอย่างไรกลุ่มเก่าก็อย่าลืมนะครับกดในส่วนของยืนยันรับสิทธิ์ถูกไหมส่วนกลุ่มใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของปุ่มที่ให้กดลงทะเบียนนะครับผมนะนี่ก็เป็นวิธีการนะเดี๋ยวยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายก็จะได้ปรากฏหน้าตาแบบนี้เมื่อเราลงทะเบียนสำเร็จรวมไปถึงในเรื่องของการกดยืนยันสำเร็จก็แล้วแต่นะครับผมก็จะเป็นภาพประมาณแบบนี้ที่จะมาเล่าสู่กันฟังในส่วนของวิธีการอัปเดตแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุดนั่นคือเวอร์ชัน สิบเอ็ด จุดหนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ถ้าใครเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังท่านโดยตรงเนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ได้ฟ้องนะฮะในการอัปเดต ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ เข้าไปที่นะครับในส่วนของตัว App Store หรือ Play Store นะครับ หรือ App Gallery ก็ขึ้นอยู่กับว่าระบบของท่านคือระบบอะไรนะครับ ผมเอาละก็ประมาณนี้นะ น่าจะทำตามกันได้นะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังเวอร์ชันล่าสุด เพื่อจะนะครับเตรียมพร้อมในการที่เราจะสมัครหรือกดยืนยันรับสิทธิ์ของโครงการสิทธิ์คนละครึ่งนะครับ สามพัน บาทนะ ในช่วงของไตรมาสที่สาม และก็ไตรมาสที่สี่นี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้ดำเนินการทำตามได้ตามวิธีการที่เราแบ่งปันไปนี้ครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้ว ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ